สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูปูนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็จะมาสอนแฟชั่นดีไซน์นะคะ ร่างภาพนางแบบนะคะยุค เก้าสิบ กันนะคะ ก็เป็นชุดนะคะเป็นชุดคอกลมกว้างนะคะ ชุดเดรสนะคะ คอกลมคอกลมกว้างแล้วก็ตัวนอกเป็นสูทนะคะ เสื้อสูทนะคะ เป็นเสื้อสูทตัวยาวนะคะ ปกเทเลอร์นะคะ เอาละค่ะ ครูจะมาร่างภาพให้ชมกันเลยนะคะ อืม ครั้งนี้ครูจะลองร่างแบบรูปหน้าก่อนนะคะ เพื่อกะสัดส่วนได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วแต่นะคะ ที่ครูปูบอกว่าบางครั้งโฟกัสที่ดวงตาก่อนใช่ไหมคะ บางครั้งบางรูปนะคะ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เราไม่ต้องยึดติดกับกฎเดิมๆตายตัวนะคะ บางครั้งเราอาจจะวาดรูปหน้าก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็มาใส่ดวงตานะคะ นี้ก็เป็นการให้เราได้ลองพลิกแพลงดูได้นะคะ ไม่ยึดติดนะคะว่าเราจะต้องวาดดวงตาก่อนนะคะ เราลองวาดรูปหน้าก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ครูปูก็จะไกด์ไลน์ให้ทุกคน เอ่อ ไม่ยึดติดกับกรอบมากเกินไปนะคะ เราสามารถที่จะร่างภาพส่วนไหนก่อนก็ได้นะคะ ที่เราเอาที่สบายใจนะ <laughs> ใช้ ใช้ศัพท์วัยรุ่นเลยนะคะ เอาที่เราสะดวกสบายใจนะคะ อย่างรูปนี้ที่ครูปนำมาวาดนะคะ ครูรู้สึกว่าต้องร่างรูปหน้าเขาก่อนนะคะ เนี่ยช่วงหน้าผากอะไรเราจะกะได้ง่ายขึ้นนะคะ บางทีถ้าเราวาดตาแล้วมันจะขยายออกไปนะคะ ดังนั้นครูก็จะแนะนำว่าทุกคนสามารถเริ่มต้นวาดจากส่วนไหนก่อนก็ได้นะคะ บางคนวาดจากปากใช่ไหมคะ เริ่มต้นวาดจากปากก็ได้เช่นกันค่ะ ไม่มีกฎตายตัวไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ ทุกครั้งครูก็จะพูดคำนี้นะคะ เพื่อให้ทุกคนได้สามารถแบบร่างร่างภาพได้ตามที่เราถนัดเลยนะคะ เอาที่เราถนัดนะคะ สำหรับรูปนี้นะคะครูรู้สึกว่าจะต้องวาดร่างรูปหน้าเธอก่อนนะคะ อาจจะไม่ตรงบล็อกเท่าไหร่นะคะ เราก็ค่อยลบออกแล้วก็ปรับแต่งใหม่ได้นะคะ นี้ครูก็ลงช่วงจมูก สันจมูกนะคะ คิ้วนะคะ คิ้วจะเข้มมากเลยนะคะ คิ้วนะคะ จะ เข้มนะคะ ช่วงนี้นะคะ จากนั้นเราก็ ใส่รายละเอียดนะคะ เน้น ดวงตานะคะ ช่วง เวลาวาดจมูกนะคะ โค้งเส้นก่อนก็ได้นะคะ โค้งเส้นลักษณะนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็เราจะใส่รูจมูกได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ลงช่วงรูจมูกนะคะ แล้วก็ใส่ปีกจมูกนะคะ ก็จะ วาดได้ง่ายขึ้นนะคะ เหมือนกะ กะระยะปลายจมูกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นโค้งนี้เราก็จะ วาดได้สัดส่วน ได้ เป๊ะ ขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะครูปูวาด ลูกตานะคะ เน้นช่วงลูกตาขึ้นมา นี่นะคะ ลง ใส่ อ่า ใส่ดวงตาแล้วก็ช่วงปากนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมา เน้นอีกทีหนึ่งนะคะ ช่วงปากนะคะ เราก็ลากเส้น ลงมานะคะ ร่างช่วงปากนะคะ กะระยะความกว้างนะคะของ ริมฝีปากนะคะว่ากว้าง ออก จากปีกจมูกเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ กะระยะให้ ได้สัดส่วนนะคะ นี่นะคะ ช่วงที่ครูปูลากไว้นะคะ รู้สึกว่าจะ ไม่ค่อยตรงนะคะ อันนี้ก็จะมาวาดให้ดูว่า เราก็ปรับแต่งใหม่นะคะ ปรับแต่ง รูปหน้าใหม่นะคะ จากนั้นเราก็ลากคอนะคะ คอช่วงคอจะ ยาวระหงมากเลยนะคะ แล้วก็ร่างช่วง ต่างหูนะคะ ต่างหูสมัยยุค เก้าสิบ จะเป็นอะไรที่ ใหญ่มากนะคะ ใหญ่เบอร์แรงนะคะ <laughs> แล้วก็ จะแบบ หรูหรามากเลยนะคะ ต่างหูนะคะ ใส่กับชุดนะคะ นี้นะคะก็ลง นะคะครูล่างไว้นะคะ ช่วงคอนะคะ ช่วงคอ ช่วงผม เราค่อยๆลง นี่นะคะ เราก็ค่อยๆลง ช่วง หน้าผากนะคะ ลากเส้นกรอบหน้าเห็นไหมคะ เราก็จะได้สัดส่วนได้ง่ายนะคะ แล้วแต่ภาพนะคะ บางภาพเราก็ จะกะง่าย เราก็อาจจะวาดตาก่อนก็ได้นะคะ เราก็ค่อยมาวาดรูปหน้าทีหลังนะคะ ไม่มีกฎอะไรตายตัวนะคะ เอาที่เรา วาดได้ง่ายที่สุดนะคะ นี่กูก็แนะนำนะคะ วิธีการ ร่างภาพ ต่อไปแล้วก็ลงช่วง ผมนะคะ ผม ผมจะเป็นหยักศกหน่อยนะ นะคะ จากนั้นก็ลากช่วงไหปลาร้านะคะ ไหปลาร้า กระดูก คอนะคะ ลงมานะคะ กะระยะนะคะ กะระยะ ช่วง คอกลมกว้างใช่ไหมคะ เป็นเสื้อคอกลมกว้าง ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงกระดูก คอนะคะ ลากเส้นมา จากนั้นก็ลงมา นี่ก็เป็นปกเทเลอร์นะคะ ผม ผมยาว ประบ่านะคะ ตรงนี้ก็เป็นแนวปกออกมานะคะ แนวปกออกมา ปกเทเลอร์นะคะ แล้วก็ ลาก ส่วนปกไว้นะคะ ลากช่วงคอ คอกลมกว้างนะคะ เป็นกุ้นคอนะคะ กุ้นคอ จากนั้นก็ลากเส้น ปกลงมานะคะ โค้งปกลงมา เดี๋ยวนะคะ ปก ลาก ช่วงนี้นะคะ โอบคอนะคะ โอบคอปกนะคะ ลงมาช่วงนี้นะคะ จากนั้นก็ลากช่วงปกลงมา นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นช่วงไหล่ออกมา นี่ก็ผม ลงมาประมาณนี้นะคะ ความยาวผม นี่ก็เป็นช่วงไหล่นะคะ เราฝึกร่างภาพกันนะคะ วันนี้เรามา ฝึก ร่างภาพกัน จากนั้นนะคะก็เป็น ปลดกระดุมนะคะ หมายถึง เสื้อตัวนอกนะคะ เราก็จะเห็นชุดด้านในนะคะ ครูปูอยากให้ทุกคนลอง หาภาพนะคะ จากหนังสือนะคะ เพื่อให้ เราสามารถ เข้าใจนะคะวิธีการที่เสื้อผ้าอยู่บนตัว ของนางแบบนะ แบบยังไงนะคะ สมมุติว่า เอ่อ ไม่สมมุตินะคะ อันนี้ ยกตัวอย่างให้เห็นจริงเลยใช่ไหมคะว่า เราวาดเราร่างภาพนี้ใช่ไหมคะ เป็นภาพชุดเดรสคอกว้างใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่แจ็คเก็ตตัวนอกคลุมทับอีกทีหนึ่ง แบบ ปลดกระดุมนะคะ ก็ไม่ได้ใส่ปิดใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นเสื้อ ตัวใน แล้วถ้ามือนางแบบเท้าสะเอวนะคะ จะอยู่ลักษณะยังไงนะคะ แขนนะคะ แขน จะอยู่ลักษณะยังไงนะคะ ให้เราแบบสังเกตนะคะ วิธีการวาด เส้นนะคะ เส้น ของแบบจริงนะคะ แบบจริงนะคะ ครูก็ ไกด์ไลน์ให้ทุกคนนะคะ ลอง หา รูปมานะคะ ภาพเสื้อผ้า ให้เราลาก ตามแบบจริงก่อนนะคะ แล้วเราก็จะได้เข้าใจนะคะว่าถ้าเสื้อผ้า อันนี้คือการเรียนรู้นะคะ เสื้อผ้านะคะ ครูปุ๊กก็ศอกแหลมไปนะคะ <laughs> ขออภัย คือการเรียนรู้ที่จะวาดเสื้อผ้าแบบบนตัวนางแบบนะคะ แบบต่างๆนะคะ เราก็จะได้เรียนรู้ว่า เวลาเสื้อผ้าอยู่บนตัวนางแบบนะคะ จะเป็นลักษณะยังไง ให้เราลอง ฝึกวาดดูนะคะ ลองฝึกดูนะคะ ครูก็ไกด์ไลน์ให้ทุกคนนะคะ รู้สึกว่าต้องขออภัยค่ะ ตรงนี้นะคะ ครูกะระยะ ต้องออกมาประมาณนี้นะคะ ปกก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ กระดุมเม็ดแรกนะคะ กระดุมเม็ดแรก นี่นะคะ ค่อยๆ เรียนรู้แล้วก็ ฝึกกะระยะนะคะ เห็นไหมคะ บางทีเราอาจจะกะ ผิดไปบ้างนะคะ ดังนั้น ก็จะต้องสังเกตนะคะ รายละเอียดนะคะ ให้ ชัดเจนแล้วก็กะระยะให้แม่นยำนะคะ นี้ครูปุ๊กก็ได้สอน วิธีการวาดภาพนิ้ว มือของหุ่นแฟชั่นแล้วนะคะ เราก็ลองย้อนกลับไปดู คลิปแรกๆนะคะ ที่ครูปูสอน แฟชั่นดีไซน์นะคะ เราก็ลากเส้น ช่วงนี้มานะคะ นี่นะคะเป็นช่วงมือนะคะ ช่วงมือ แล้วก็เป็นช่วง เสื้อนะคะ เสื้อ ลบเส้นออกนะคะ จะได้ไม่งง นี่ก็เป็นลายผ้านะคะ ลายผ้าเป็นชุดปักเลื่อมนะคะ ก็จะเป็นลายผ้าที่ชุดเดรสตัวในนะคะ เป็นลายปักเลื่อมนะคะ เราก็ร่างไว้เลยนะคะ มองเห็นเป็นรูปยังไงนะคะ ก็ใส่รายละเอียดนะคะ นี่ครูจะร่างช่วงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลายผ้าด้วยนะคะ ลายผ้าเราลงลายผ้า เป็นลายขดอะไรก็ว่าไปนะคะ นี่นะคะเป็นชุด จากนั้นก็ลงช่วงลายใหญ่ที่สุดนะคะ ใน มองเห็นไหมคะ นี่นะคะ ลายช่วงโค้งนะคะ ใหญ่ที่สุดนะคะ อ่า อันนี้เกินออกมานิดนึงนะคะ ครูก็จะร่างให้ดูกันนะคะ ลากเส้นนะคะ มองเพลินกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เพิ่มส่วนนี้ออกมาหน่อยนะคะ เอาละค่ะ เราก็จะได้ช่วงกระโปรงนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นช่วงขานะคะ ช่วงขา ประมาณนี้นะคะ ขาที่แยกออกมานะคะ ส่วนเสื้อคลุมนะคะ ก็ โอ้ ขออภัยค่ะ เสื้อคลุมก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ นี่คือการร่างภาพแฟชั่นนะคะ เราก็ลาก ลังดุมนะคะ ลังดุมแซกนะคะ ลังดุมแซก กะระยะให้ เดี๋ยวนะคะ กะระยะให้เท่าเท่ากันนะคะ นี่ก็เป็นลังดุมนะคะ จากนั้นแล้วก็ร่างภาพมือไว้นะคะ แล้วก็มาช่วงนี้นะคะ เราก็ร่างนิ้วหัวแม่มือนะคะ ถือหนังสือนะคะ ค่อยๆร่างภาพนะคะ นี่นะคะก็เป็นช่วงนิ้วหัวแม่มือนะคะ นี่ก็เป็น ไหล่โผล่มานิดนึงนะคะ ไหล่จะกว้างมาก ไปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวครูปู ขอลบใหม่นะคะ เดี๋ยวนักเรียนนักเรียนผู้ชมจะงงนะคะ นี่นะคะ เราก็ ร่างช่วงมือนะคะ กะระยะห่างจาก จุดนะคะ แต่ละจุดนะคะ แล้วก็วาดนิ้วหัวแม่มือ ตรงนี้ก็จะลงมาไหล่จะไม่กว้างเกินไปนะคะ นิ้วหัวแม่มือนะ นิ้วชี้นะคะ ขอไปค่ะ เอ่อ จากนั้นก็ ลาก ช่วงนิ้วหัวแม่มือนะคะ มา นะคะ เราก็ลง ช่วง เป็น หนังสือพิมพ์นะคะ หนังสือพิมพ์ เราก็จะร่างภาพ จากนั้นเราก็มาวาดช่วงโอบแขนกันนะคะ โอบแขน มือนะคะ เป็น ติดกระดุมนะคะ ติดกระดุม เป็นช่วงกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ นี่ก็จะเป็น เจาะกระเป๋าหน่อยนิดนึงนะคะ ก็จะออกมานะคะ ประมาณนี้นะคะ เราจะลาก ออกมาประมาณนี้นะคะ ก็เป็นชุด เดรส คอกลมกว้างนะคะ สวมทับด้วย สูทตัวยาวปกเทเลอร์นะคะ เป็นแบบนะคะ ที่ครูบุญนำมาวาดให้ชมกันในวันนี้นะคะ วันนี้อาจจะเส้นไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ต้องใช้สมาธินะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูปุ๊กก็มา วาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ พอจะ วาดกันได้ไหมคะ สำหรับลายนะคะ ลายเราก็ลง ช่วงลาย ขดนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่รายละเอียดนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เรามา ระบายสี น้ำกันนะคะ ภาพแฟชั่นกันนะคะ นี่ก็เป็นโอบคอนะคะ เป็น เอาละค่ะ วันนี้ครูปุ๊กก็มาร่างภาพให้ทุกคนรับชมกันประมาณนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เรามาระบายสีน้ำกันนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ การกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ปลอดภัยในทุกสิ่งนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ